เมี่ยงปลาเผาเมนูสารพัดประโยชน์แต่มีโทษที่ราคาแรงไม่หยุด ถ้าให้ท่านผู้ดูเนี่ยนิยามอาหารมาหนึ่งอย่างที่ย่อยง่ายไม่ลำบากไส้มีไฟเบอร์ขับถ่ายดีและที่สำคัญทุกคำที่กินลงไปคือยาสมุนไพรท่านนึกถึงอะไรครับสำหรับผมเมนูนั้นก็คือเมี่ยงปลาเผาคนนี้นี่เองคำว่าเมี่ยงหมายถึงขนาดเล็กมีหลักฐานกล่าวถึงเมี่ยงในพระราชนิพนธ์เรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องว่างของรัชกาลที่หกกล่าวว่าเดิมทีเนี่ยเมี่ยงเคยเป็นอาหารชาวไร่ชาวสวนที่ดัดแปลงมาจากเมนูของคนภาคเหนือวิธีการก็แตกต่างภาคเหนือเนี่ยจะห่อด้วยใบเมี่ยงแต่พอตกมาอยู่ในมือคนภาคกลางก็เปลี่ยนใบเมี่ยงเป็นผักต่างๆตามฤดูกาลและดัดแปลงเมนูเมี่ยงคำมาเป็นเมี่ยงปลาทูและพัฒนาในเชิงธุรกิจไปจนเป็นเมี่ยงปลาเผาอย่างที่เห็นในปัจจุบันนั่นเองโดยสิ่งที่ยังคงเหมือนเดิมมาจนถึงปัจจุบันก็คือเมี่ยงเนี่ยจัดเป็นอาหารต้อนรับแขกมีลักษณะการกินแบบล้อมวงไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงคำเมี่ยงปลาทูหรือเมี่ยงปลาเผาก็ยังคงนิยมกินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเน้นคอนเซปต์ที่ว่ากินอะไรที่ต้องแย่งกันกินก็จะทำให้อร่อยขึ้นและตอกย้ำความสำคัญของอาหารที่ขึ้นชื่อว่าเมี่ยงในปีพศสองห้าห้าเจ็ดกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนให้เมนูเมี่ยงคำเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติอีกด้วยฟังมาถึงตรงนี้เจ้าไหนเด็ดเจ้าไหนดังมา battle กันใต้คลิปได้เลยนะครับเมื่อก่อนเมี่ยงปลาเผาหลังรามถือว่าเด็ดนะเพราะทุกอย่างมีเรื่องราวใครชอบเมนูปลากดติดตามได้